สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ Kru Rose อีกแล้วค่ะ ในวิชาศิลปะค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องงานทัศนศิลป์และทัศนธาตุค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เขาบอกว่าทัศนธาตุเนี่ยหมายถึงองค์ประกอบต่างๆของภาพที่มองเห็นนักเรียนเปิดหนังสือตามเลยนะคะ หน้าที่สิบสองค่ะ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทัศนธาตุเนี่ยหมายถึงองค์ประกอบต่างๆของภาพที่มองเห็นได้แก่จุด เส้น น้ำหนัก ที่ว่าง รูปร่าง และก็สี และแล้วก็ลักษณะพื้นผิวนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถฝึกสังเกตได้จากสิ่งแวดล้อมและก็งานทัศนศิลป์ อย่างเช่นถ้านักเรียน วาดรูปหนึ่งรูปเป็นงานศิลปะ ก็จะก่อไปประกอบไปด้วยทัศนธาตุ อย่างเช่นจุด ต้องมีจุด มีเส้น อาจจะได้ไม่มีครบแต่ก็ควรมีบ้าง อย่างน้อยๆต้องมีสีที่นักเรียนระบายลงไปใช่ไหมคะ เรามาดูหนึ่งก่อนเลยค่ะ เส้นสีรูปร่าง รูปทรงในสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมในรอบๆตัวเรามีเส้นมีสีมีรูปร่างใช่ไหมคะ รูปทรงที่แตกต่างกันออกไปเลย นักเรียนสามารถสังเกตได้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวนะคะ ประกอบไปด้วยเส้นสีรูปร่างรูปทรงอย่างไรบ้าง ในตัวอย่างเห็นไหมคะ ก็จะมีม้านั่ง ม้านั่ง สตรอเบอรี่ แล้วก็ใบไม้ เรามาดูม้านั่งค่ะ ม้านั่งเป็นเส้นตรงจากรูปร่าง รูปทรงของม้านั่ง เห็นไหมคะ มันจะมีเป็นทำไมคะ เส้นตรง เห็นไหมคะ เป็นรูปร่างรูปทรงของม้านั่งนั่นเอง ต่อไปสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่มีสีอะไรคะ สีแดง เห็นไหมคะ มีลักษณะเป็นสีแดงนั่นเอง ต่อไป ใบไม้เป็นสีเขียว ใบไม้ก็มีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ ต่อเลยค่ะ อ่า ทีวี รูปร่างสี่เหลี่ยมของโทรทัศน์ อ่า โทรทัศน์เราก็เป็นสี่เหลี่ยม นักเรียนลองสังเกตโทรทัศน์ที่บ้านนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมไหมคะ อ่า เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปฟุตบอล รูปร่างวงกลมของฟุตบอล อ่า ฟุตบอลนะคะ ต่อไปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของไมโครเวฟ อ่า นักเรียนรู้จักไมโครเวฟไหมคะ ที่เอาไว้ อุ่นอาหารที่เป็นอุปกรณ์ในครัวนะคะ บ้านบางคนก็อาจจะมีนะคะ ก็จะเป็นทรงของมุมฉากนั่นเองนะคะ ต่อไปรูปทรงอิสระของพัดลมไอน้ำ พัดลมไอน้ำจะมีรูปทรงที่เป็นอิสระ จะไม่เป็นทรงของเลขาคณิตนะคะ ต่อไปทรงพีระมิดของกล่องกระดาษชำระ นี่คือกล่องกระดาษทิชชู่นะคะ ก็จะเป็นทรงพีระมิดนั่นเองค่ะ มีอะไรอีกใกล้ๆตัวคุณครู อ่า เอาอะไรดีอ่ะ เอาอันนี้ก็ได้โทรศัพท์คุณครู โทรศัพท์คุณครูเนี่ย เป็นทรงอะไรคะนักเรียน โทรศัพท์คุณครูเป็นทรงอะไรคะ ใครตอบได้บ้าง ถ้าแบบนี้เรียกทรงอะไรคะ ทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่า เห็นไหมเป็นทรงสี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่า มีเรานักเรียนสามารถสังเกตอะไรได้ต่างๆ คุณครูก็มีพัดลมด้วย พัดลมก็เป็นทรงอะไรคะ ทรงรูปร่างรูปทรงแบบอิสระเลยนะคะ แต่ว่าหน้าของพัดลมตรงเนี้ย ถ้าเราเราเอ่อมองแค่ตรงตรงใบพัดที่เป็นวงกลมก็จะเป็นเอ่อรูปร่างวงกลมใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามองในภาพรวมของพัดลมก็จะเป็นรูปร่างอิสระนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูสองค่ะ เส้นสีรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์ เมื่อกี้เป็นเกี่ยวกับในสิ่งแวดล้อมนะคะ นี่ในสิ่งแวดล้อมหนึ่งเส้นสีรูปร่างรูปทรงในสิ่งแวดล้อมไปแล้ว ต่อไปเป็นเส้นสีรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์ค่ะ เหมือนเดิมเลยงานทัศนศิลป์ก็หมายถึงงานศิลปะ ชนิดต่างๆที่เราเนี่ยรับรู้ได้ด้วยการมองเห็น ได้แก่ภาพวาด งานปั้น ภาพพิมพ์ และงานสร้างสรรค์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เราก็จะรับรู้ได้ด้วยการที่เรามองเห็น งานทัศนศิลป์ที่เราพบเห็นโดยทั่วไปนั้นมักสร้างสรรค์มาจากสีรูปร่างใช่ไหมคะ แบบต่างๆ จนเกิดเป็นผลงานทัศนศิลป์ขึ้น เช่น งานวาด งานปั้น แล้วก็งานพิมพ์ภาพนะ ในนี้เป็นรูปเต่าใช่ไหมคะ เขาบอกนักเรียนดูภาพแล้วลองบอกเส้นสีรูปร่างรูปทรงที่สังเกตได้ นะคะ เห็นไหมมีเส้นอะไรบ้างคะ มีเส้นโค้งของภูเขาใช่ไหมคะ อ่า ต้นไม้ก็เป็น ต้นไม้ถ้าเป็นแนวนี้ก็เป็นเส้นตรงนั่นเอง เห็นไหมคะ เราสามารถสังเกตได้จากงานศิลปะเลย เป็นรูปวาดนะคะ ต่อไปค่ะ นี่คืองานปั้นมั่ง ในงานปั้นก็ใช้เส้นสีรูปร่างรูปทรงมาสร้างสรรค์งานได้เห็นไหมคะ เพื่อจะทำให้งานเนี่ยออกมาสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบ เราก็จะใช้สีใช้ เอ่อเส้นเห็นไหมคะว่า สีสันสวยงามมากๆเลย ภาพปะติด อันที่สองเห็นภาพปะติดไหมคะ นักเรียนหญิง นักเรียนผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้ ภาพข้างบนเป็นภาพปั้นนะคะ ใช้ดินน้ำมัน นักเรียนเคยปั้นดินน้ำมันไหมอ่า ถ้าเคย นักเรียนก็ต้องใช้สีของดินน้ำมัน มีหลากหลายสีในการปั้น ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเอามาแต่งเติมให้เป็นงานปั้นของเราที่สวยงาม อย่างเช่น ถ้านักเรียนปั้น บ้านหลังคาก็จะเป็นสี สีอะไรดีสวยๆนักเรียนก็คิดเลยจะเป็นสีอะไรดีบ้านเป็นสีอะไรดีเห็นไหมคะว่าสีเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญของงานปั้นด้วยเลยนะคะแล้วก็รวมถึงเส้นด้วยใช่ไหมนะ ต่อไปภาพประติดก็เป็นงานศิลปะที่ใช้รูปร่างและสีในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยภาพ ประติดนักเรียนรู้จักภาพประติดไหมคะภาพประติดคือการนำ กระดาษ นะคะมาติดลงไปใน ในแผ่น อย่างเช่นนักเรียนมีเศษกระดาษ นักเรียนก็อาจอาจจะตัดกระดาษมาให้มันประติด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 ให้เป็นรูปต้นไม้เห็นไหมคะว่าเขาติดเป็นรูปต้นไม้ติดเป็นรูปภูเขาหรือว่าใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยมาทำเป็นเอ่อมาสร้างสรรค์ผลงานก็ได้ อย่างเช่นเนี่ยคุณครูว่าต้นไม้เขาน่าจะใช้เป็น ลังพัสดุลังตัดตัดตัดแล้วก็เอามาติด หรือว่าใช้เศษกระดาษหรือแม้กระทั่งถุงขนมที่เป็นสีสันนี่ก็เอามาตัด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 แล้วก็เอามาติดนี่คือเรียกว่างานปะติดนะคะนักเรียนจะใช้กระดาษเหลือใช้ก็ได้ใช้ ถุงขนมหรือกล่องนมอะไรก็ได้ที่นักเรียนไม่ได้ใช้แล้วนักเรียนก็เอามาตัดแปะได้ให้เกิดความสวยงามนั่นเองนะคะ อ่ะเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะเรื่องเส้นสีรูปร่างรูปทรงใน งาน รูปเส้นสีรูปร่างรูปทรงในสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะแล้วก็เส้นสีรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์ก็เราก็รู้ทั้งสองอย่างแล้วนะคะในสิ่งแวดล้อมก็จะมองได้ทำไมคะ ถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมก็มองได้ทั่วไปเลย ง่ายมากเลยอันนี้นักเรียนอาจจะมองไปเห็นเก้าอี้ เป็นทรงอะไรคะเก้าอี้ ไม่รู้บางบางคนก็อาจจะเป็นทรงอิสระบางคนก็อาจจะเป็นทรง เลขาคณิตเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็ได้ใช่ไหมคะหรือนักเรียนอาจจะมองเห็น กิ๊บติดผมคุณครูยังเอามามองได้เลยใช่ไหมเป็นสีขาวเห็นไหมคะอ่าต่อไป ทวนอีกนิดนึงนะคะก็จะคือ เส้นสีรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์ก็ไม่ว่าเราจะมองอะไรอย่างเช่นงานปั้นงานวาดภาพระบายสีงานปะติดนักเรียนก็สามารถใช้เส้นสีแล้วก็รูปร่างเนี่ย มาใช้ในงานได้นะคะ ต่อไปนะคะชิ้นงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะหน้าที่สิบเจ็ดเขาบอกว่าวาดภาพที่ชื่นชอบมาหนึ่งภาพแล้วบอกเส้นสีรูปร่างรูปทรงที่ใช้สร้างสรรค์ผลงานนักเรียนจะวาดอะไรมาก็ได้ นะคะนักเรียนจะวาดวิวเหมือนเมื่อกี้นี้ก็ได้วาดวิวภูเขาหรือนักเรียนจะวาดทะเลก็ได้แต่นักเรียนต้องใช้เส้นสีรูปร่างรูปทรงเข้าไปประกอบในงานที่นักเรียนวาดนะคะแล้วก็ตอบคำถามทั้งหมดห้าข้อข้อหนึ่งเส้นที่ใช้สร้างภาพประกอบด้วยนักเรียนวาดเส้นอะไรบ้างนักเรียนก็ติ๊กไป รูปร่างที่ใช้สร้างภาพประกอบด้วยนักเรียนใช้รูปร่างอะไรคะอย่างเช่นถ้าสมมติคุณครูวาดตู้เสื้อผ้าในห้องนอนคุณครูคุณครูก็บอกสี่เหลี่ยมไม่รู้นะบางคนอาจจะวาดเพื่อนเตะบอลกันอยู่ก็วงกลมหรือนักเรียนจะมีทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมหรืออื่นๆนักเรียนก็เขียนเพิ่มเติมได้นะคะสามรูปทรงที่ใช้สร้างภาพประกอบด้วย รูปทรงอะไรบ้างเหมือนกันเลยนักเรียนจะใช้ทรงสี่เหลี่ยมทรงพีระมิดทรงกลมหรือทรงอื่นๆก็ได้ สี่สีที่ใช้ประกอบด้วยสีอะไรบ้างเยอะเลยอันนี้ ให้นักเรียนวาดมาหนึ่งภาพนักเรียนอาจจะ วาดเป็น ตู้เย็นนักเรียนจะระบายสีตู้เย็นสีอะไรล่ะ นักเรียนก็ติ๊กไปนะคะนักเรียนพอใจกับผลงานนักเรียนหรือไม่พอใจหรือไม่พอใจคะเพราะอะไรเขียนมาด้วยนะคะ ต่อไป ข้อสองปั้นดินน้ำมันรูปที่ชื่นชอบโดยออกแบบในกรอบและบันทึกข้อมูลอ่ะข้อนี้เขาให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันแต่นักเรียนไม่ต้องปั้นจริงเขาให้ออกแบบเฉยๆก็คือให้นักเรียนวาดลงไปค่ะนะคะคือวาดลงไปแต่ไม่ต้องปั้นจริงเข้าใจไหมคะอย่างเช่นนักเรียนจะปั้น ผีเสื้อ ผีเสื้อนักเรียนก็วาดผีเสื้อลงไปว่าฉันจะปั้นแบบนี้นะอ่ะออกแบบไว้ก่อนแล้วก็นึกภาพปุ๊บจะปั้นผีเสื้อยังไงนะแล้วก็เอาภาพที่เรานึกเนี่ยมาวาดลงไปแล้วก็ตอบคำถามคุณครูข้อหนึ่งดินน้ำมันที่ใช้สีอะไร อ่าสองรูปทรงที่ปั้นประกอบด้วยรูปทรงอะไรบ้างเส้นที่สังเกตได้จากงานปั้นคือเส้นอะไรเหลืองก็ติ๊กไปอาจจะมีหลายเส้นนะคะความรู้สึกที่มีต่อผลงานพอใจมากน้อยแค่ไหนอ่า ข้อสามสร้างภาพประติดโดยใช้รูปร่างเลขาคณิต เลขาคณิตนะ แล้วนำมาติดในกรอบและนำไม่ต้องนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ สร้างภาพประติดโดยใช้รูปร่างเลขาคณิตแล้วนำมาติดในกรอบ อ่า นักเรียนอาจบ้านใครมีกาวข้อนี้นะคะมีต้องใช้อุปกรณ์คือกาวแล้วก็กระดาษอย่างที่ครูบอกก็คืออุปกรณ์วัสดุเหลือใช้เศษวัสดุเหลือใช้อะไรก็ได้หรือแม้กระทั่งกระดาษที่นักเรียนไม่ได้ใช้แล้วนักเรียนก็เอามา ปะติดให้เป็นรูปร่างทรงเลขาคณิตอย่างเช่นถ้าเป็นคุณครูคุณครูก็จะทำเป็น กล่องเก็บของ อ่ากล่องเก็บของคุณครูก็จะเอาเศษกระดาษเล็กๆมาปะติดเป็นกล่องเก็บของนะคะโอเคเข้าใจไหมคะลูก ต่อไปนะคะงานเยอะหน่อยนะคะลูกนะนิดนึง ต่อไปนะคะ กิจกรรมพัฒนาคิดประจำบทที่หนึ่งนะคะการคิดประจำบทที่หนึ่งดูภาพแล้วบอกทัศนธาตุที่สังเกตเห็น เส้นที่สังเกตเห็นนักเรียนเห็นเส้นอะไรบ้างเรียนก็วาดเส้นลงไปเลยคุณครูเห็นเส้นโค้ง เส้นอะไรอีกคะเส้นตรง มีเส้นอะไรอีกอะเส้นวงเส้นเส้นวงกลม เส้นเฉียงอ่ะแล้วแต่เลยนักเรียนเห็นเส้นอะไรเรียนใส่ลงไปรูปร่างรูปทรงที่สังเกตเห็นนักเรียนเห็นรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างคุณครูเห็นหนึ่งและ บอลบอลเนี่ยเห็นครูก็วาดวงกลมลงไป รูปร่างรูปทรงคุณครูเห็นรูปทรงของหมอนสี่เหลี่ยมแล้วคุณครูก็วาดลงไปสี่เหลี่ยมนะคะไม่ไม่ต้องระบายสีนะคะลูกอันนี้ ต่อไปสีที่สังเกตเห็นมีสีอะไรบ้างนักเรียนก็ใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะในหน้าที่สิบเก้าสีส้มสีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีขาวเยอะเลยนักเรียนให้สังเกตนะคะอันนี้ไม่ยากนะคะต่อไป สอง สร้างสรรค์ภาพมาหนึ่งภาพโดยใช้เส้นและรูปร่าง สร้างสรรค์ภาพมาหนึ่งภาพโดยใช้เส้นและรูปร่างอันนี้ก็คือการวาดภาพนั่นเองนักเรียนจะวาดอะไรก็ได้โดยที่นักเรียนต้องใช้เส้นและก็รูปร่างในการนำมาประกอบเป็นงานของนักเรียนนะคะอย่างเช่นคุณครูจะวาด ต้นไม้ คุณครูใช้เส้นไหมคะ ต้นไม้ได้ไหมอะสร้างสรรค์ภาพมาหนึ่งภาพโดยใช้เส้นและรูปร่าง เขาไม่ได้บอกว่ารูปร่างอะไรแสดงว่าคุณครูสามารถใช้รูปร่างอิสระก็ได้รูปร่างอิสระคือไม่ใช่ทรงเรขาคณิตครูก็สามารถวาดต้นไม้ได้ครูวาดต้นไม้ ครูใช้เส้นอะไรคะ เส้นโค้งใช่ไหมต้นไม้อันนี้เป็นตรงเส้นโค้งฟึบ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 คุณครูก็ใช้เส้นใช้เส้นโค้งแล้วก็เส้นตรงแล้วก็รูปร่างอิสระนั่นเอง แล้วแต่นักเรียนนะคะว่านักเรียนจะวาดรูปอะไรหรือจะวาดเป็นรูปร่างของงานสร้างสรรค์โดยเป็นภาพของสิ่งแวดล้อมก็ได้โดยจะเป็น สิ่งแวดล้อมที่หมายถึง ภูเขา ดอกไม้สัตว์ก็ได้หรือแม้กระทั่งจะเป็นถ้าไม่ใช่สิ่งแวดล้อมก็คือพวกสิ่งของเครื่องใช้ สิ่งของเครื่องใช้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมเอา แล้วแต่นักเรียนได้หมดนะคะ หม้อหุงข้าวยังได้เลยนักเรียนก็เป็นรูปทรงอิสระหรือแม้กระทั่งวาด กล่องเก็บของก็เป็นทรงรูปสร้างรูปทรงนักเรียนอาจจะวาดเป็นกล่องเก็บของของรูปทรงสี่เหลี่ยม ก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งจะวาดนาฬิกาก็ยังได้เลยเป็นรูปทรงของวงกลมนั่นเองโดยใช้เส้นใช่ไหมคะอ่า โอเคค่ะ ต่อไป อีกหนึ่งงานนะคะสร้างสรรค์ภาพตะปิด สร้างสรรค์ภาพปะติดให้เป็นภาพทิวทัศน์มาหนึ่งภาพโดยใช้เศษกระดาษจากนิตยสารที่ไม่ใช้แล้ว เอ่อนักเรียนมีหนังสือพิมพ์ไหมคะสร้างภาพตะตะสร้างภาพปะติดให้เป็นภาพทิวทัศน์ภาพทิวทัศน์ก็อย่างเช่นภาพทะเลภาพภูเขา ภาพแม่น้ำภาพ วิวต่างๆ นักเรียนเอามาปะติดให้เป็น ภาพทิวทัศน์อย่างสวยงามโดยใช้จากนิตยสารที่ไม่ใช้แล้วหรือหนังสือพิมพ์หรือเศษกระดาษก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้คุณครูไม่จำกัดว่าต้องเป็นนิตยสารที่ไม่ใช้แล้วนะอะไรก็ได้ต้องมีอุปกรณ์คือกาวแต่ เรื่องของการทำงานภาพปะติดถ้าใครไม่มีจริงๆคุณครูอนุโลมให้วาดรูปได้นะคะเพราะช่วงนี้เราเรียนออนไลน์เนาะอยู่บ้านบางบ้านไม่มี คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยก็ไม่มีอุปกรณ์ไม่ได้เตรียมล่วงหน้าคุณครูก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้แจ้งก็ให้นักเรียนนะคะ วาดเอาก็ได้เนาะวาดรูปเอาง่ายๆนะคุณครูไม่ได้ ซีเรียสมากมายนะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะงานก็ป สอง งานหลายหน้านิดนึงนะคะต้อง เอ่อ รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วย ดูลูกๆแล้วก็บุตรหลานนะคะให้ทำงานส่งคุณครูนะคะ เพราะว่าเดือนต่อไปจะเป็นอีกบทหนึ่งแล้วคุณครูก็อยากให้จบบทลงไปในบทนี้เพราะว่าเราจะได้เก็บคะแนนกันเป็นส่วนๆไปแล้วก็เราจะได้เอาเนื้อหาในส่วนนี้ออกข้อสอบด้วยนะคะจะได้ไล่ไปเป็นบทๆแล้วก็พอเดือนหน้าปั๊บแล้วก็จะได้ชั่วโมงหน้าแล้วก็จะได้ขึ้นอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะช่วย ดูแลบุตรหลานของคุณพ่อคุณแม่นะคะในการที่ทำงานส่งคุณครูแล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องรับบทบาทหน้าที่ในการเป็นคุณครูด้วยนะคะก็ช่วยๆกันนะคะสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่โรงเรียนก็จะเปิดนะคะคุณครูก็อยากให้เปิดแย่แล้วค่ะก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอคุณครูจนจบนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ลาไปก่อนค่ะไม่เข้าใจส่วนไหนสามารถถามคุณครูได้ตลอดเวลาวันนี้สวัสดีค่ะ